สวัสดีค่ะ สวัสดีทางช่อง YouTube ค่ะท่านผู้ชม ทางช่อง YouTube เจ๊เอี้ยง Channel แล้วก็ประหลาดสุขโชคค่ะท่านผู้ชมท่านไหนเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์กดติดตามให้แอดน้ำค่ะท่านผู้ชมเพราะว่า ถ้าท่านใดที่อยากกินส้มตำลาวถ้ากินส้มตำลาวอาจจะหาแอดไม่เห็นก็ได้ค่ะแต่ว่าท่านใดที่กดติดตามไว้ค่ะท่านผู้ชมท่านใดที่กดติดตามไว้ก็จะไปพ้อแอดย้ำอยากพ้อว่า4 โมง 5 โมงอยากกดเข้าไปเบิ่งเจ๊เอี้ยงนี่ไว้ว่าแล้วให้ส้มตำลาวตัวใดเขาก็กดเข้าไปเบิ่งได้ค่ะเขากดเข้าไปเบิ่งได้เพราะว่ามันจะขึ้นกระดิ่งขึ้นกระดิ่งแล้วเขาก็ไปกดเบิ่งกระดิ่งว่ามันมีแอดนางอยู่บ่ถ้ามีแอดรูปแอดนางอยู่แสดงว่าแอดลงคลิปแล้วเรียบร้อยแล้ว ก็คือลงให้ส้มตำลาว มื้อนี้ก็จะเป็นข้ามโขงข้ามโขงของวันศุกร์ค่ะของวันศุกร์ งวดที่ผ่านมาเนี่ยก็ผ่านนะคะท่านผู้ชมงวดที่ผ่านมาเนี่ยผ่านสำหรับแนวทางข้ามโขงจับคู่ผ่านที่สายบนเนาะสายบนกันล่าง <coughs> เข้าไปที่บนกันล่างค่ะคือไปที่43ค่ะเข้าไปที่43เพราะว่าของเขาบ่มี50นะของเขาบ่มี50อันไหนก็พิจารณาเบิ่งเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างแอดนำเสนอไปเนี่ยมันจะเป็นแนวทางสูตรค่ะเป็นแนวทางสูตร ถ้าสูตรเดินเขาก็จะหมานถ้าสูตรไม่เดินเขาก็จะตุยค่ะท่านผู้ชมเพราะว่าทุกอย่างอยู่ที่สูตรความจริงเขาก็อยากรู้อยู่ดอกค่ะว่ามันออกตัวใดเขาก็จะได้บอก FC ว่าตัวนั้นตัวนั้นตัวนี้ค่ะ อันนี้เขาก็เฮ็ดสูตรขึ้นมาบาเทียบชนเมืองมามันน่าจะแม่นแบบนี้ค่ะท่านผู้ชมเนาะ ไปหาไปเบิ่ง สายเด่นงวดที่ผ่านมาเอาสาย <coughs> สูตรเทียบชน เอาปากกาจดไว้นะคะท่านผู้ชม ว่าปากกาจดไว้กันแคปหน้าจอเอาค่ะ สำหรับสูตรเทียบชนเอาสูตรคำนวณค่ะเอาสูตรคำนวณก่อน สูตรคำนวณค่ะสูตรคำนวณของงวดวันที่17เนี่ย17งวดที่ผ่านมาค่ะท่านผู้ชม มันก็เข้าไปที่3หางเลยค่ะที่เข้าที่3 4 5เนาะมันออก5 4 3 5 4 3ค่ะมันออก3หางก็คือชุดนี้นะไปได้ทั้งบนทั้งล่างจับคู่บนได้จับคู่ล่างได้มาน้ำกันได้เลยค่ะท่านผู้ชมแล้วก็3ที่นั่งพิจารณาเบื้อง3ที่นั่งก็ได้ค่ะอันนี้ก็คือแนวทางค่ะ สำหรับวันที่19ค่ะ วันที่19วันศุกร์วันนี้นะคะก็คือ สูตรที่1ได้5กับ6สูตรที่2ได้3กับ4สูตรที่3ได้9กับ0ค่ะ มันจะมา3หางเหมือนงวดที่ผ่านมาบอกจะมาทั้ง3เหมือนงวดที่ผ่านมาไหมเขากามารอรุ่นกันค่ะเด่นไปที่9แล้วก็3ค่ะเด่นไปที่9แล้วก็3 9จะเป็น9อย่างที่เด่นกับอยู่ที่9 4 9 3 9 5ค่ะมือเนี่ย9 9 3 9 4 9 5 9 6ที่หางนี่เด่นค่ะ สำหรับสายหลัก9หลัก3 3ไปที่เด่นอยู่คือที่3 9 39แล้วก็35ค่ะ อันนี้ก็คือสายเด่นเนาะ อันนี้กับพิจารณาเบิ่งค่ะเพราะว่าสูตรเทียบชนเนี่ยมันมาได้ทั้ง3ที่นั่งมาได้ทั้ง3ที่นั่งสำหรับสูตรคำนวณสูตรคำนวณจะมี3มันจะมี3สูตรอยู่ในนี้ค่ะ ส่วนสูตรเทียบชนค่ะสูตรเทียบชนจะมี2สูตร จะมี2สูตรแอดลง2สูตรสูตรที่มันเดิน <coughs> ดีค่ะ ก็คือถ้ามันบ่มาจับคู่กันมันก็จะมาสายเด่น ถ้าไม่มาคู่กันก็จะมาสายเด่นสำหรับสูตรเทียบชนเนาะ สูตรเทียบชนงวดที่ผ่านมาคือวันที่17 459898นี่หลุดค่ะก็คือมาได้แค่หลัก4กับหลัก5มาได้2เด่นค่ะอันนี้ก็มาสายใต้อันนี้ก็มาสายบนก็คือมาได้ทั้งบนทั้งล่างคือมา สายเด่นเลยสำหรับงวดวันที่17ส่วนงวดวันที่19ค่ะงวดวันที่19วันศุกร์ที่19คือมื้อนี้ สูตรที่20ได้3กับ4สูตรที่22ได้9กับ0จะมาคู่กันไหม ถ้ามาคู่กันก็จะเป็น4940 3930ค่ะ อันนี้ก็คือแนวทางข้ามโขงของวันศุกร์ วันศุกร์ที่17 19ค่ะวันศุกร์ที่19อันนี้ก็คืออะไรมันค่ะอะไรมัน <coughs> ส่วนสายเด่นค่ะสายเด่น เอาเบิ่งสายเด่นกัน นี่สายเด่นของงวดที่ผ่านมางวดวันที่17เนาะเด่นไปที่4กับ5เห็นไปที่ล่างกันบน ตัวนี้ไปล่างค่ะตัวนี้ไป50ตัวนี้ไปบนค่ะไปที่43อันนี้เข้าไปทั้งบนทั้งล่าง สายตารางค่ะสายตารางเข้าที่50ค่ะเข้าไปที่50ก็เข้าตัวเด่นบ่เข้าตัวเด่นค่ะเพราะว่าเข้าตัวเด่นเด่นเท่านั้นเด่นที่9กับ4 4เนี่ยมันออก43มันออก4 3 4ตัวเนี้ยบ่มีตัวจับแต่ว่าเด่นอยู่แต่ว่าบ่มีตัวจับบ่มีเลข3ส่วนสายจับคู่งวดที่ผ่านมาก็เข้าไปที่ หลัก4ค่ะเข้าไปที่หลัก4คือไปตัวเด่นเลยไปที่3443ค่ะ ส่วนงวดนี้นะคะงวดวันที่19วันศุกร์ที่19ไปดูที่สายเด่นกันเลยค่ะ สายเด่นข้ามโค้งค่ะสายเด่นข้ามโค้งหรือว่าพัฒนาเด่นบนกันล่างค่ะเด่นบนกันล่างเด่นไปที่9รองที่0เด่นไปที่9รองที่0ค่ะ สูตรนี้งวดที่ผ่านมาเนี่ยบ่แม่น9กับ8เลยค่ะสูตรที่9กับ8งวดนี้แอดบ่จับ แอดไปจับอีกสูตรหนึ่งค่ะก็คือสูตรนี้งวดที่ผ่านมาคือได้9กับ0งวดนี้คือได้9กับ0มันก็เพราะว่างวดที่ผ่านมา ผ่านไปที่0งวดนี้9กับ0เนี่ยระวังที่9กับ6เป็นตัวเดียวกันกับพิจารณาเบิงสำหรับสายเด่น เด่นล่างกันบนค่ะเด่นล่างกันบนค่ะเด่นไปที่3รองที่4เด่นไปที่3รองที่4บ่รู้ว่าตัวใดมันจะมาค่ะท่านผู้ชมแต่ว่าตามสูตรของเขาคือชนไปที่3บางครั้งตัวนี้ชนอาจจะมาตัวพี่ก็ได้ค่ะ อันนี้คือไปตามสูตรของเขาค่ะไปตามสูตรแล้วก็เอาความหมักเขาค่ะ ถ้าเด่นชนเด่นค่ะ ถ้าเด่นชนเด่นจะเป็นที่4940 3930ค่ะกันที่34แล้วก็90ค่ะ ระหว่างที่9กับ6เป็นตัวเดียวกันค่ะ อันนี้ก็คือสายเด่น สายตารางค่ะ สายตาราง34590 1 345 901เด่นไปที่3เด่นไปที่9ค่ะ จะเป็น3อย่าง3เด่นเด่นนี่แอดมองในนี่คือ3เด่นอยู่ที่35 39 30จะมี3หางคือ30 39 35เนี่ยคือเด่นตามตัวจับเลยค่ะสำหรับ9เด่นไปที่93 95 94ค่ะ จะเป็น3หาง สำหรับสายเด่นเด่นในตารางค่ะเด่นในตารางแต่ว่าท่านใดที่ชอบเด่นตัวอื่นก็หยิบจับได้ค่ะหยิบจับได้เพราะว่าแอดก็จับเป็นแนวทางสำหรับแนวทางของ กัน ข้ามโค้งมื้อนี้ค่ะ สายจับคู่ค่ะสายจับคู่ จับคู่ล่างกันบนค่ะ สายจับคู่ล่างกันบนเด่นไปที่3รองที่4สายวัดดวงก็มองไปที่3ค่ะสายวัดดวงมองไปที่3ตั้งแต่ละตัวเนี่ย3เนี่ยก็จะมีแค่3หาง4ก็จะมี3หางค่ะ3จับคู่ที่30 37 39หลัก4อยู่ที่45 46 42ค่ะ วงกลมไปที่42แล้วก็37 39ค่ะ37 39 42ค่ะ อันนี้ก็คือตัวที่สวยตัวที่ชนค่ะสายงบน้อยก็มองไปที่ หลัก3ก็ได้ค่ะไปดูที่หลัก3ได้ สายบนค่ะสายบน จับคู่บนกันล่างค่ะจับคู่บนกันล่าง บนกันล่างเด่นไปที่9รองที่0หลัก9ก็จะมี3หางหลัก0ก็จะมี3หางค่ะ0จะมาอีกไหมวันเนี้ย อันงวดที่ผ่านมาแอดน่าจะเอาสูตรนี้ขึ้นนะคะท่านผู้ชมเพราะว่าสูตรนี้ได้9กับ0กันจับมาก็ได้แบบนี้เลยก็จะเข้าที่50พร้อมเนาะ ไม่รู้ว่าจะมาบอมือนี่สำหรับ9กับ0เนาะ แต่ว่า0เด่นอยู่เลยค่ะ0เด่นอยู่0นี่หลาย0อยู่มีหลาย0อยู่ สำหรับหลัก9สายวัดดวงค่ะอยู่ที่94 95 96ค่ะ หลัก0ที่04 05 06ค่ะ สายวัดดวงวงกลมไปที่94 96ค่ะท่านผู้ชม94 96ค่ะ ขออีกหางหนึ่ง 50มาก็จะเป็น90นะคะ วงกลมไปที่94 96แล้วก็60หรือว่า90ค่ะ อันนี้ก็คือแนวทางของข้ามโขงแนวทางข้ามโขงสายจับคู่เนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็ ฝากไว้เป็นแนวทางค่ะฝากไว้เป็นแนวทางว่า ท่านใดที่มีสูตรนี่แล้วว่ามันตรงจิตตรงใจจะคอยหยิบจับเอาเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่แอดลงไปเนี่ยก็คือแนวทางค่ะคือแนวทางท่านใดชื่นชอบว่าตรงจิตตรงใจจะคอยหยิบจับ เพราะว่าไม่ได้บังคับให้เอาค่ะท่านผู้ชมก็คือการตัดสินใจเนี่ยขึ้นอยู่กับ FC ทุกคนเลยค่ะท่านผู้ชม สาธุค่ะขอให้หมานขอให้เฮงขอให้ปังมือแรง สองทุ่มครึ่งขอให้ได้ทุกผู้ทุกคนนะคะสำหรับแนวทางข้ามโขงค่ะ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์และกดติดตามให้แอดน้ำค่ะท่านผู้ชม สำหรับทางช่อง YouTube เจ๊เอี้ยง Channel แล้วก็ประหลาดสบโชคนะคะ ใครไหนขอให้โชคดีไม่ใช่ทุกผู้ทุกคนไปละค่ะ